สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC พี่ๆทุกท่านนะครับ เรามาเจอกันอีกหนึ่งครั้ง วันนี้ผมมีรถมานำเสนอครับ เป็น Toyota Altis 1.6 J Auto Duo นะครับ ปี 2012 นะครับ กุญแจรีโมทเล่มเอกสารพร้อมโอนอีกเช่นเคยนะครับ ไปครับ ชมรอบคันกัน รถยังสวยเลยเห็นไหม สีสันเนียนกริบทำสีใหม่ๆนะครับคันนี้ ยังไม่มีเนื้อคู่นะ ลูกค้าท่านใดสนใจ จัดเลยครับ ไม่แพงสภาพดีด้วย เดี๋ยวผมพาชมรอบคันกัน รถสวยนะ ภาษีปี 69 มกราสบายๆเต็มปีนะครับ เรารับประกันการโอน 100% นะฮะ ลูกค้าสบายใจหายห่วงได้เลย คันนี้เป็นอดีตปลดป้ายนะครับ เป็นรถวิ่งอยู่ที่สนามบินภูเก็ตนะครับ รถค่อนข้างเครื่องเกียร์ค่อนข้างสภาพดีนะฮะ ตอนนี้เป็นน้ำมันล้วนเรียบร้อยนะครับ กลับใจมาเป็น รถบ้านแท้ๆแล้วเรียบร้อย ก็เป็นป้ายทะเบียนภูเก็ตป้ายขาวเลยนะครับ คันนี้วิ่งมาจากภูเก็ตมาขึ้นมากรุงเทพนนทบุรีการันตี 900 โลนะครับ เครื่องเกียร์ดีมากครับ ขับสนุก ช่วงลงช่วงล่างหายห่วงเลย ใครได้ไปผมบอกให้เลยคุ้มแน่นอน ติดฟิล์มเรียบร้อย แอร์เย็นเจี๊ยบ นะดูเหลี่ยมมุม รถสวยไหมเหลี่ยมมุมแจ๋วเลย ไปครับ เดี๋ยวเราชมภายในกัน กดปลดล็อกนะครับกุญแจรีโมทใช้ได้แล้วปกตินะ เปิดประตูมาด้านข้างนะครับ ด้านข้างแล้ว ต้องเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นเบาะคู่หน้าภายในครับ เป็นสีดำสลับแดงนะครับ เป็นเบาะเย็บยึดนะครับ สภาพค่อนข้างดีเลย แน่นๆเลยเบาะ สวยเลย หลังคาโอเคนะครับ ไม่สกปรกนะครับ คอนโซลหน้าโอเคนะครับ ปิดกุญแจครั้งแรกนะครับ ไฟเครื่อง ไฟ engine ไฟ eco ขึ้นโชว์ครบนะครับ สตาร์ท ดูนะครับ บิดกุญแจ สตาร์ทที่เดียวติดเลยนะฮะ เดี๋ยวเรา test เปิดแอร์กัน นี่นะครับ เปิดแอร์รอบไม่สวิงนะครับ รอบนิ่งปกตินะไม่สวิง โอเค เนี่ยสวยไหมเบาะเบอโอเคเลยครับ
แอป Colism และ On Smart Speaker
แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ
เปิด Cool Fahrenheit
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันไป
Breaking Minute โดยสบู่เบนเน็ตยืนยันว่าดี
เป็น 1.6 J Auto Duo ปี 2012 ครับ ใครหาไว้ใช้คันนี้ผมมันรับประกันเลยว่าขับดีแน่นอน มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ตอนนี้เราก็อยู่หน้าห้องเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ ผมพามาให้ดูฝากระโปรงก่อน มอกนะครับยังอยู่นะ ภาพ สีเก็บมาได้เรียบร้อยนะครับ ด้านข้างสวยนะครับ ข้างหน้าสวยนะครับ ข้างหน้าสวยเลย เครื่องยนต์เดินเรียบนะฮะ ไม่มีสะดุดเลยนะฮะดูชักไม้วัดขึ้นมา ไม่มีไอไม่มีควันนะ เดินเรียบเดินเสถียรแน่นอนนะครับ สภาพค่อนข้างดีเลย ลูกค้าดูแอร์เย็นเจี๊ยบเลย เนี่ยแอร์ถ้าแอร์เย็นที่ดีต้องเป็นน้ำอย่างนี้นะครับเนี่ยท่อแอร์เนี่ยเย็นเจี๊ยบเลย ใครได้ไปใช้คันนี้คุ้มแน่นอนเดินทางไกลมาจากภูเก็ตมาผมนนทบุรี900 โลนะครับ เสถียรมากคันนี้ ผมมาจับทำสีใหม่รอบคันเปลี่ยนไฟใหม่ให้ลูกค้า ได้ไปสุดคุ้ม สนใจนะครับ เข้ามาดูได้นะครับ โทร 0840062322 คิมนะครับ ดูรถได้ที่ไทรน้อยนนทบุรีนะเปิดท้ายดูกัน ปึ๊บ เปิดท้ายมา ฝากระโปรงก็พ่นเก็บให้เรียบร้อยนะครับนี่แล้วก็โตโยต้าเนาะ เนี่ยจีฝากระโปรงโอเคอยู่ครบนะครับเนี่ย mark เดิมเห็นไหม ไม่มีรอยไขเลยฮะ mark ด้านข้างโอเคนะครับ เนี่ยด้านข้างสวย ด้านหลังกระโปรงฝากระโปรงชิดครบหมดทุกอย่างนะครับ ด้านหลังโล่งๆแบบนี้นะครับเป็นน้ำมันล้วนเราเอาแก๊สออกเรียบร้อยแล้วอันนี้มะม่วงไม่เกี่ยว <laughs> อันนี้น้ำไม้สีทองนะครับอันนี้มะม่วงอีก่ำ ยายก่ำนะฮะมะม่วงนนทบุรีแท้เลย โอเคครับก็ลูกค้าท่านใดสนใจครับมาดูรถได้ที่ไทรน้อยนนทบุรีนะครับมาไม่ถูกโทร 0840062322 คิมนะครับหรือว่า add ไลน์เบอร์นี้ขึ้นเช่นกันครับ 0840062322 คิมนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากๆครับสวัสดีครับ